แต่เข้าไฟน่ะตึกแย่อันละเขาบอกให้ไปแหลกตังค์เขาอะ
งานศิลปะ ความสวยงาม และการแสดงอารมณ์ งานศิลปะคือการสร้างผลงานที่มีความสวยงาม และมีการแสดงอารมณ์ผ่านสื่อต่างๆ เช่น ภาพวาด ลวดลาย กลอน ดนตรี และการแสดงละคร งานศิลปะมักจะเกิดขึ้นจากความคิดและความรู้สึกของศิลปินตัวเอง และสามารถสร้างประสบการณ์ทางอารมณ์แก่ผู้ที่ชมหรือสัมผัสผลงานนั้นๆ ความหมายของศิลปะ การแสดงผลอารมณ์และความคิด ศิลปะมีความหมายหลากหลายและส่วนตัวตามมุมมองของผู้สร้างและผู้ชม มันสามารถใช้เพื่อแสดงอารมณ์ ความรัก ความรู้สึก และประเด็นที่ต้องการสื่อสาร ศิลปะยังมีความหมายในการแสดงความสวยงามและความคิดที่น่าสนใจผ่านสื่อต่างๆ ประโยชน์ของงานศิลปะ การกระตุ้นความคิดและความรู้สึก งานศิลปะมีประโยชน์มากมาย เช่น การกระตุ้นความคิดสร้างสรรค์ และส่งเสริมการเรียนรู้ในด้านต่างๆ การชมงานศิลปะอาจช่วยให้คนรับรู้ประสบการณ์และมุมมองใหม่ๆ ที่ไม่เคยคิดถึง นอกจากนี้งานศิลปะยังสามารถนำความสวยงามและความคิดสร้างสรรค์มาเพิ่มคุณค่าให้กับชีวิต และสร้างประสบการณ์ที่น่าจดจำ วิธีการเข้าถึงงานศิลปะ การชม การศึกษา และการสร้าง หนึ่ง การชม การไปชมนิทรรศการศิลปะที่พิพิธภัณฑ์ หรือการเข้ารับชมการแสดงศิลปะที่โรงละคร หรือหอศิลป์เป็นวิธีที่ดีในการเข้าถึงงานศิลปะที่มีอยู่แล้ว สอง การศึกษา การศึกษาเกี่ยวกับประวัติและพื้นฐานของศิลปะที่คุณสนใจ ช่วยให้คุณเข้าใจและประเมินงานศิลปะได้ดียิ่งขึ้น สาม การสร้าง หากคุณสนใจในการเป็นศิลปินเอง คุณสามารถเริ่มต้นการสร้างงานศิลปะของคุณเอง ไม่ว่าจะเป็นการวาดรูป ปั้น หรือทำงานศิลปะดิจิทัล ในทุกกรณีการเข้าถึงงานศิลปะเป็นวิธีที่ดีในการเสริมสร้างความเข้าใจและความรักในศิลปะ และมันสามารถมีผลกระทบให้กับความคิดและความรู้สึกของคุณในทางที่บวกได้แน่นอน